สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ในวันนี้เราก็กลับมาพบกับทางช่องขายดี Channel กันอีกแล้วนะคะ ในวันนี้ทางช่องขายดี Channel ของเรามีเมนูอร่อยมาฝากกันค่ะ เมนูนี้ก็คือซี่โครงหมูตุ๋นซีอิ๊วเห็ดหอมค่ะ เมนูนี้ทำออกมาแล้วรับรองว่าถูกอกถูกใจทุกเพศทุกวัยแน่นอนค่ะ จะมีวิธีการทำและส่วนผสมเป็นอย่างไรบ้างนั้นไปชมกันเลยค่ะ และนี่ก็คือส่วนประกอบทั้งหมดของเราในวันนี้นะคะ มีซี่โครงหมู น้ำมันงา น้ำตาลมะพร้าว ต้นหอม ผักชี งาคั่ว ผงปรุงรส สามเกลอ ก็คือรากผักชีกระเทียมพริกไทยโขลกรวมกันนะคะ แครอท เห็ดหอม ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วดำ ซีอิ๊วขาวค่ะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ สำหรับในขั้นตอนแรกนะคะ เราจะมาหมักหมูกันก่อนค่ะ ซี่โครงหมูอันนี้เราซื้อมาล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนนำมาหมักนะคะ ตามด้วยสามเกลอค่ะ น้ำตาลมะพร้าว ผงปรุงรสค่ะ ซอสหอยนางรมค่ะ ถัดมาตามด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ พอใส่ซีอิ๊วขาวลงไปแล้ว ถัดมาก็จะเป็นน้ำมันงาค่ะ ส่วนประกอบทั้งหมดสามารถดูได้ที่ใต้คลิปเลยนะคะ ซีอิ๊วดำค่ะ เดี๋ยวเราจะคลุกเคล้าส่วนประกอบทั้งหมดให้เข้ากันเลยนะคะ และพอเราคลุกเคล้าจนส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีแล้ว ซึมเข้าไปในเนื้อหมูแล้วนะคะ เราก็จะหมักไว้เป็นเวลา 30 นาทีค่ะ เพื่อให้ตัวน้ำซอสนะคะเขาซึมเข้าไปในเนื้อหมูของเราทำให้เนื้อหมูของเรามีรสชาติอร่อยแล้วก็นุ่มค่ะ เดี๋ยวเรามาชมกันหลังจากที่ครบ 30 นาทีแล้วนะคะ และตอนนี้เราก็หมักหมูมาครบ 30 นาทีแล้วค่ะ พอเราหมักหมูครบ 30 นาทีแล้ว เราก็จะนำมาลงหม้อตุ๋นกันค่ะ เราจะใส่น้ำมันลงไปประมาณ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ ในขั้นตอนการตุ๋นเราจะตุ๋นโดยใช้ไฟกลางค่ะ ใส่หมูลงไปเลยค่ะ พอเราใส่หมูลงไปแล้วนะคะ เราก็จะผัดหมูเลยค่ะ ในรอบแรกเราจะผัดให้หมูเขาตึงๆนะคะ พอที่เขาจะเริ่มสุกค่ะ ผัดไปเรื่อยๆแบบนี้จนกว่าเขาจะเริ่มตึงๆเลยนะคะ และตอนนี้เราก็ผัดมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ หมูเขาก็เริ่มตึงๆแล้ว เริ่มสุกแล้วนะคะ เราก็จะใส่เห็ดหอมลงไป เห็ดหอมเราจะผ่าครึ่งนะคะ แล้วเติมน้ำลงไปค่ะ เดี๋ยวเราจะตุ๋นจนกว่าน้ำเขาจะงวดเลยนะคะ นี่ค่ะหมูตึงๆคือได้ประมาณนี้นะคะ แบบนี้ก็จะใส่เห็ดหอมกับใส่น้ำลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะตุ๋นจนกว่าน้ำจะงวดเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ตุ๋นมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเปิดหม้อคนสักเล็กน้อยเพื่อกันไม่ให้ก้นไหม้นะคะ และพอได้แบบนี้แล้ว เดี๋ยวเราก็จะปิดฝาตุ๋นต่อให้งวดลงอีกสักหน่อยนะคะ ตอนนี้เราก็ตุ๋นมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ เขาก็จะได้เนื้อประมาณนี้ น้ำก็งวดลงไปประมาณนี้แล้วนะคะ แบบนี้ถือว่าใกล้ได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะใส่แครอทลงไปค่ะ สำหรับแครอทเราจะไม่ใส่ตั้งแต่ตอนต้นนะคะ เราจะใส่ตอนใกล้จะปิดเตาค่ะ เพื่อที่ตัวแครอทเขาจะได้เนื้อไม่เละจนเกินไปนะคะ พอได้แบบนี้แล้ว เดี๋ยวเราก็จะปิดฝาตุ๋นต่อเป็นเวลาอีกประมาณ 5 นาทีค่ะ และนี่ก็ครบ 5 นาทีแล้วนะคะ น้ำงวดได้น้ำแห้งประมาณนี้ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ ระยะเวลาการตุ๋นทั้งหมดนะคะ เราใช้ทั้งหมด 1 ชั่วโมง 20 นาทีค่ะ นี่ค่ะ เนื้อนุ่มๆแบบนี้เลย พอได้เนื้อแบบนี้น้ำงวดลงไปเท่านี้แล้ว เดี๋ยวเราก็จะปิดเตาเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปจัดเสิร์ฟกันค่ะ นำซี่โครงหมูตุ๋นซีอิ๊วเห็ดหอมของเรานะคะ ลงในจานเลยค่ะ นี่ค่ะ เห็ดหอมน่าทานมากๆ แครอทค่ะ และพอเราได้แบบนี้แล้ว เดี๋ยวเราก็จะราดน้ำลงไปด้วยนะคะ ปิดท้ายด้วยการโรยต้นหอมผักชีแล้วก็งาคั่วค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ และนี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กับซี่โครงหมูตุ๋นซีอิ๊วเห็ดหอมจากทางช่องขายดี Channel ของเราค่ะทำออกมาแล้วเนื้อนุ่มหวานหอมอร่อยมากๆค่ะ เมนูนี้รับรองว่าถูกใจทุกเพศทุกวัยแน่นอน จะทำทานที่บ้านก็ดี หรือทำขายก็รับรองว่าขายดีมากๆค่ะ ยังไงก็ตามอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องขายดี Channel ของเราด้วยนะคะ แล้วครั้งหน้าเราจะมีวิธีการทำอาหารหรือขนมอะไรมาฝากกันอีก อย่าลืมติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ